这次我真的睡着了。
ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ทำแปลงผักครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ตอนทำแปลงผัก ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนจะหว่าน ยังไม่ได้หว่านครับฝนลงเดี๋ยวแค่ดูบรรยากาศฝนลงครับ เราจะหว่านผักยังไง ในเมื่อเราไม่มีแปลงเราไม่มีต้นอ่อน ไปปลูกนะครับตอนนี้วิธีใหม่ นี้เพาะ ต้นอ่อนไว้ครับผมเพาะในแปลงไว้ตอนนี้จะเอามาลงไม่ได้เพราะว่าเอา มาลงแล้วเดี๋ยวเกิดฝนไม่ตกอีกอะไร แล้วตอนนี้มัน พวกแมลงลงอะไรลงครับ เลยน้ำส้มควันไม้ฉีดไปหน่อยก็เลย น่าจะ แม่บ้านผสมเยอะเลยใบไม่ค่อยสวย <laughs> ตอนนี้เลยจะมาหว่านผัก คือหว่านโดยที่
我真的睡着了。
ไม่ต้อง ถอนได้ปลูกนะครับคือหว่านทั้งเมล็ดเลย เอ๊ะเม็ดเล็กๆเราจะหว่านได้ไง ก็เราต้องผสมทรายก่อนครับเพื่อนๆดู นี่ครับนี่ครับข้างในเป็นเม็ดผักที่ดำๆเล็กๆนะครับเม็ดผักนะครับ แต่เราผสมกับทราย ผสมกับทรายมันเวลาเราหว่านปั๊บเนี่ยมันจะแลดูว่า มันเยอะมันติดไม้ติดมือหว่านเนี่ยไม่งั้นเราหว่านไม่รู้ครับแป๊บเดียวหมด แผงใหญ่ๆเนี่ยไม่พอครับผม ผักในที่ปลูกเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4อย่างครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าคาดไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ย อันนั้นเป็น ปลูกข้าวโพด เป็นข้าวโพด อะไรวะแม่มึงลืมไปแล้วข้าวโพด ข้าวโพดเทียนเนี่ยครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นตอนมันขึ้นข้าวโพดเทียน แถมมีตบท้ายด้วย แตงโม นะฮะแตงโม ข้าวโพดแป้งยังไม่ลง <laughs> เดี๋ยวมันจะผสมกันเยอะ แล้วก็ผักคะน้าผักกาดกวางตุ้งอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นแบบหน้าเป็นแบบไหน แต่ด้วยวิธีการของบ้านนาสวนไร่เกษตรทดลองนะครับให้เพื่อนๆดู ของอะไรทดลองหมดครับถ้ามันดีแล้วไม่เปลืองเนื้อที่ก็โอเคครับผมกินข้างล่างก่อนแล้วข้างบนโตก็กินข้างบน มีลูกก็กินลูกครับเดี๋ยวลองดูครับผมเดี๋ยวเราไปหว่านกัน ด้านข้างก็จะปลูกเป็นถั่วฝักยาวเหมือนเดิมครับผม เพื่อกันตอนน้ำ สปริงเกอร์มันกระเด็น หว่านเมล็ดผักนะครับไม่ใช่หว่านทรายครับผม
这次我真的睡着了。
พอเราผสมกับทรายปั๊บเนี่ยมันก็จะได้ดู ไปเยอะครับ เดี๋ยวเรามาตอกไม้ กันในไก่เข้า แปลงนี้เป็นแปลงที่เราผสมมูลสัตว์ผสมหน้าขี้หมูลงไปที่คลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆวิธีผสมดินปรุงดินยังไง เพื่อนๆย้อนกลับไปดู ตอนหน้า เอามูลสัตว์เอามูลขี้หมูมา ปรับปรุงดิน ก่อนที่จะปลูกผักนะครับ อันนั้นคือเป็นคลิปแรกนะครับแต่เราว่างเว้นไปนานคือ น่าจะเป็นเกือบ2 เดือนนะครับ เพราะว่ามันเกิดฝนแรงเพราะฉะนั้นเราเลยกลับดินถึง4 เที่ยวนะครับกลับให้ผสมกันตอนนี้เพื่อนๆจะเห็น ดินสมบูรณ์มากครับผม นี่ครับ ดินสมบูรณ์มากครับมันจะมีมูลสัตว์มีขี้หมูมี พวก ถ่านที่เราหว่านผสมไว้ครั้งก่อนนะครับ จนมันย่อยสลายแล้วตอนนี้เดี๋ยวพืชขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็จะ ได้กินอาหารเลยนะครับจะงอกงามเดี๋ยวเรา ปักหลักตอก ริมรั้วเพื่อกันแม่ ไก่ กันหมาเข้ามาครับผมครับเดี๋ยวสักครู่ครับ